สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ ก็หวานมาแล้วค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ในเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันมาฝากค่ะสำหรับประเด็นในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของตัวตนของพระเอกนะคะ กู้เฉียนฝานนั่นเอง ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของว่าทำไมคนในราชสำนักถึงถึงมีน้อยคนมากที่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเขานะคะ ว่าเขาเป็นลูกของเสี่ยวเฉิงเฉียงค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีตำแหน่งใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ ท่านพ่อของเขาเป็นคนที่ใครๆเอ่ยชื่อขึ้นมาแล้วก็ต้องหัวหดตัวสั่นเช่นเดียวกันค่ะก็ในละครนะคะ ตอนนี้ตัวตนของกู้เฉียนฝานก็ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆแล้วตอนที่เขาได้รับความลำบากนะคะ เกือบเอาชีวิตไม่รอดตอนที่เขาต้องเดินทางไปเมืองเฉียนถังนั้นนะคะ ก็ถูกถอดรหัสมาเรื่อยๆแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือลูกชายของคนทรยศต้องเรียกอย่างนี้นะคะ คนทรยศต่อชาติทำเรื่อง เลวร้ายต่างๆมามากมายตั้งแต่ในสมัยของบรรพบุรุษคือตั้งแต่รุ่นปู่เขานั่นนะคะ ก็คือเสี่ยวฉินเยี่ยนนั่นแหละ ทีนี้ค่ะทั้งพ่อทั้งลูกนี่นะคะ พอได้เจอกันเนี่ยลูกก็จะดูเฉยๆแต่ว่าพ่อจะดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ คือหน้าตาของท่านพ่อก็จะเต็มไปด้วยอารมณ์เลยนะคะ คือทั้งดีใจทั้งแบบ ทั้งแบบเออทำไมลูกชายมาหาเขาดีใจจังเลย เขาคิดถึงตลอด แล้วก็อยากจะให้ลูกมาดูแลนะคะ ครอบครัวตระกูลอะไรต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็เห็นอากัปกิริยาของ ของลูกชายแล้วเขาก็ต้องเงยหน้าขึ้นไปมองฟ้าแล้วก็ถอนหายใจดังเฮือกเลยนะคะ <laughs> ก็คือคือพ่อเนี่ยก็จะบ่นๆน้อยใจนั่นแหละก็บอกว่าเออเจ้าก็มักคือเขาอ่ะก็มักจะสวมใส่จี้หยกที่ข้าให้เจ้านะ แต่ว่าเออนั่นก็หมายความว่าเขายอมรับว่าข้าเป็นพ่อในใจของเขาแล้วอะไรอย่างนี้คือพ่อก็คิดเข้าข้างตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของการทรยศแล้วก็ความการทำชั่วการทำสิ่งที่เลวร้ายมาของบรรพบุรุษเนี่ย <laughs> ก็คือมันก็เยอะมากเลยเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความชั่วร้ายนะคะ คือตั้งแต่รุ่นปู่แล้วแหละ ดังนั้นเนี่ยก็เลย เกิดการแยกกัน เพราะว่าตอนแรกท่านพ่อนะคะ แต่งงานกับลูกสาวตระกูลกู้เนี่ยกู้เสี่ยวฉินค่ะ แล้วก็มีลูกชายก็คือกู้เฉียนฟานนี่แหละนะคะ แต่ว่าเขาแยกกันไงแยกกันนะคะ แล้วลูกชายก็ไปอยู่กับส่วนใหญ่ไปอยู่กับท่านแม่นั่นเองนะคะ แต่ว่าค่ะท่านพ่อนะคะของของพระเอกเนี่ยคือแต่งงานใหม่ด้วย แล้วก็ได้ผู้หญิงที่มีชาติตระกูลดีก็ช่วยสนับสนุนให้เขาได้เป็นถึงเสนาบดีใหญ่นะตอนนี้เลยนะคะ ในในตอนเนี้ยที่เป็นอยู่ถือตำแหน่งอยู่ เพราะฉะนั้นคนก็จะกลัวมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะสถานการณ์ในท้องพระโรงตอนนี้ถ้าพวกเราดูเนื้อเรื่องแล้วเราก็จะเห็นว่าเออมันมีบรรยากาศแปลกๆของฮ่องเต้นะฮ่องเต้ชอบนั่งสมาธิอะไรใช่ไหมคะแล้วนอกจากนี้ก็จะมีตระกูลเกานะคะซึ่งตระกูลเกานี้ก็มีคือญาติสนิททางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเข้าไปมีอำนาจด้วยซึ่งคนนี้เดี๋ยวจะถูกปั้นขึ้นมาว่ามีความอยากเป็นประมาณเหมือนกับพระนางอูเจ๋อเทียนเลยนะคะอยากจะครองบัลลังก์แล้วก็ใส่ผ้าคลุมเสื้อคลุมมังกรด้วยก็เดี๋ยวจะจะทำให้ตระกูลเกาเกิดการก่อกบฏขึ้นมานะคะแต่ว่าตระกูลเกาก่อนจะก่อกบฏเขาต้องกำจัดตระกูลกู้ก่อนค่ะก็ไม่ได้กำจัดตระกูลกู้พูดผิดกำจัดตระกูลเซียวนะคะที่เป็นท่านพ่อของกู้เฉียนฝานนั่นเองเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะสำหรับพล็อตนี้มาแน่นอนค่ะก็คือท่านพ่อของพระเอกนะคะจะต้องเสียชีวิตแล้วก็ ตระกูลนะคะจะต้องได้รับความเดือดร้อนนั่นเองค่ะคือในตอนเมื่อก่อนนี้นะคะตอนที่ท่านพ่อของพระเอกยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเป็นอัครมหาเสนาบดีใหญ่ระดับนี้เนี่ยก็คือเขาได้แต่งงานกับบุตรสาวของตระกูลกู้นะคะแต่ว่าต่อมาประวัติของครอบครัวของของเนี่ยแหละของตระกูลเซียวเนี่ยทางด้านบรรพบุรุษก็คือไม่ใช่สิ่งที่คนรุ่นหลัง <laughs> จะอยากได้มานะคะเพราะว่ารุ่นปู่ทำเรื่องแย่ๆมามากมายค่ะดังนั้นนะคะก็เลยมีคนไปทำบุญคือเรียกว่ายังไงอ่ะคือพวกเขาอ่ะมักจะไปไหว้หลุมศพแต่ว่าคนอื่นๆที่เป็นประชาชนอ่ะมักจะมาโยนใบไม้โยนอะไรข้าวของเข้าไปทำให้สุสานน่ะมีความสกปรกนะคะแล้วก็ชอบมาตะโกนว่าเออเนี่ยเป็นคนทรยศฆ่าคนไปเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะท่านแม่ของพระเอกนะคะได้พาพระเอกเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงตั้งแต่เด็กเลยค่ะส่วนท่านพ่อของเขานะคะก็แต่งงานใหม่กับครอบครัวผู้หญิงที่ที่ดีกว่านะคะเป็นครอบครัวหญิงสาวที่ที่มีฐานะนั่นแหละส่วนภาพในอดีตนะคะที่พระเอกนึกถึงก็จะเป็นช่วงที่พระเอกเป็นตัวเด็กผู้ชายน้อยๆนั่งร้องไห้แล้วก็วิ่งไปที่ประตูเพื่อไปไล่ตามพ่อของเขานะคะแต่ก็ไม่ทันค่ะทีนี้แม่ของเขาก็บอกว่าเนี่ยเออเนี่ยเจ้าอ่ะจะไม่มีพ่อแล้วนะก็คือก็คือให้บอกกับทุกๆคนที่เป็นที่เป็นชาวบ้านหรือคนอื่นๆประชาชนคนอื่นๆว่าพ่อน่ะเสียชีวิตไปแล้วนะใช่หรือไม่นะคะและนอกจากนี้ก็เป็นไปได้ว่าเหล่าเหล่าเซียวเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อของเขาแล้วนะคะในทะเบียนบ้าน <laughs> ส่วนพระเอกของพวกเราใช้แส้ของทางแม่นะคะก็เลยจริงๆแล้วเรื่องแค่นี้นะหมายถึงในสมัยโบราณสมัยซ่งเหนือเนี่ยเรื่องการสืบทอดของครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็ดูแล้วจะเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องครอบครัวแบบนี้ดังนั้นจึงไม่มีใครสนใจแล้วก็มองเข้าไป ให้ลึกถึงปัญหาของแต่ละครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าในราชวังนะคะ ในพระราชวังก็ไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรนะคะ เกี่ยวกับประวัติของพระเอกนะคะ เรายังไม่เห็นตรงนั้น แต่ว่ามีการพูดถึงว่าประวัติความเป็นมาของบรรพบุรุษของพระเอกเป็นอย่างไรค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ มันจะมีความสำคัญขึ้นมาในช่วงที่โอหยางจะมาแก้แค้นนั่นแหละนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมีการนัวๆเลย มีการใส่ความกันนะคะ แล้วก็ท่านพ่อเนี่ย ท่านพ่อของพระเอกก็จะต้องเสียชีวิตด้วยนะคะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวพวกเรามารอชมกันและกันสำหรับเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันนะคะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็อยากรู้ประเด็นไหนนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์มาบอกหวานไว้นะคะ เดี๋ยวหวานจะค่อยๆทยอยจัดให้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หวานลาไปก่อน มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ